กระซิบบอกเราสวัสดีค่ะ รถกระบะแรงดีและประหยัดนะคะ รุ่นนี้นะคะ สวยค่ะ น่าใช้นะคะ ขับขี่วิ่งได้สบายพร้อมลุยไปกับท่านได้นะคะ Nissan NAVARA ยกสูงโรงงานค่ะ เครื่อง สองจุดห้า นะคะ สองพันห้าร้อย ซีซี ดีเซลนั่นเอง ลงล้อหล่อๆเลยนะคะ แบบพร้อมลุยค่ะ แคปเปิดได้ด้วย รถยนต์เกียร์ธรรมดานะคะ เหมาะสำหรับทุกการใช้งานค่ะ จะเข้าไร่เข้าสวนจะบรรทุกจะค้าขายขนของวิ่งทางใกล้ทางไกลไปกับท่านได้ทุกที่นะคะ รถปี สองพันสิบ ค่ะ เรือนไมล์ขึ้นครบ เลขไมล์ หนึ่งแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตรนะคะ เครื่องดีไม่มีไอไม่ดัน น็อตไม่ขยับ เครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซี ดีเซล กระจกไฟฟ้านะคะ และปรับข้างไฟฟ้าได้ค่ะ ราคา หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท สนใจสามารถสอบถามเพิ่มเติมกันได้นะคะ ติดต่อสายตรงตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปและมีชื่อ Facebook ผู้ขายอยู่ใต้คลิปด้วย โทรคุยนัดหมายไปดูตัวจริงกันได้เลยนะคะ เพื่อประโยชน์และความสบายใจของตัวท่านเอง แอดมินเพียงนำเสนอให้ชมเบื้องต้น ในวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้แอดด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ